นะครับตัวน่าจับตามองครับเบอร์หกสิบเจ็ดเจ้าซันนี่ เจ้าซันนี่ข้องปิโอผมเหลือจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ รอขั้นครับรอขั้นครับตัวนี้มาเต็งอันดับหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้มาเต็งอันดับหนึ่งอยู่นะครับเบอร์หกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดเจ้าซันนี่ข้องปิโอผมเหลือครับ เอาเรามาดูครับตัวเต็งของวันนี้ครับเบอร์หกสิบเจ็ดเจ้าซันนี่ของปิโอผมเหลือครับกดมาแล้วครับ กดมาแล้วนักนักคำเดียวครับ ตัวน่าจับตามองครับตัวต่อไปก็เบอร์หกสิบแปดครับก็ตามทายกันมาครับ เบอร์หกสิบเจ็ดวันนี้ถือว่ามีคะแนน top สุดของวันนี้นะครับแต่ยังยังไม่จบสิบสองขั้นนะครับตอนนี้คะแนนมาดีที่สุดอยู่ครับรองดีด้วยรองนักด้วย เจ้าซันนี่ครับตัวนี้ครับ ดอกเดียวขั้นลงดอกเดียวเลยก็จบเลยครับ เรามาดูตัวต่อไปครับตัวที่น่าจับตามองอีกหนึ่งนกครับเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดเจ้าทิวไพ่ของโซ่ต่อจอนนี่ขายการันตีกรุ๊ปครับ ลงมาแล้วครับแต่ขั้นยังไม่ลงนะครับดังอายอยู่ครับดังอายอยู่ครับ รอลุกรอลุก ขั้นลงครับ มาเลยครับมาเลยครับ
อยู่แล้วพี่นะออกมาธรรมชาติให้เปิดเอาไปเลยครับ
พี่ยิกบ่อรอครับขั้นนี้ครับเจ้าติวไพ่กดสี่สิบแปดมาอีกหนึ่งคนครับ เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดครับ เรามาดูตัวน่าจับตามองอีกหนึ่งนกนะครับตอนนี้เบอร์สิบแปดครับ เบอร์สิบแปดคะแนนติดลบแต่ยังลบน้อยอยู่นะครับก็มีโอกาสติดหนึ่งในห้าอยู่ครับตอนนี้ครับเบอร์สิบแปดครับเบอร์สิบแปดครับ เรามาดูกันครับเบอร์สิบแปดครับ
หนึ่งเจ็ด ขอบคุณครับ
เบอร์สิบแปดครับข้อดอกเดียวเม้งๆครับอวงนาสวยๆครับ ข้อดอกเดียวอวงนาสวยๆครับ จากภูเก็ตนะครับเบอร์สิบแปดครับ มาลุกมา มาลุกมา ว้าย เบอร์สิบแปดครับยังคงความเหนียวยังคงมาคงมาตรฐานไว้ได้ครับ
คนเดียวเขียนเช็ดเดินไปคว้าเลยนะครับสองเก้าครับ
พี่น้องสมาชิกครับตัวหน้าจับตามองอีกหนึ่งนกครับเบอร์กงเบอร์ยี่สิบสามครับ อัศวินเสียงทองอีกหนึ่งนกครับตัวนี้ครับน่าจับตามองเหมือนกันครับตัวนี้ ตอนนี้คะแนนมา ท็อปอันดับหนึ่งในห้าอยู่นะครับตอนนี้ เบอร์ยี่สิบสามครับ ขั้นลงแล้วนะครับ อัดมาสักดอกลูก รองมาครับรองมาครับ ข้ออีกครับกรรมการข้ออีกครับ กรรมการข้ออีกนะครับ รองมาลูกรองมาลูกกรรมการข้ออีกครับ ยังสะบัดหัวครับยังไม่สมบูรณ์ครับ ข้ออีกครับ
ได้อยู่หนองปีเล่นะหายใจป้องกันกันนะ